พาราบูเฟนอะไรรักษากระดูกทับเส้นได้ดีกว่ากัน คลิปนี้หมอซันมาตอบ ล่าสุดมีคนถามหมอซันว่าหมอครับหมอครับพาราหรือบูเฟนอะไรครับที่ช่วยรักษาการปวดเส้นได้ดีกว่ากัน หนูสงสัยมากเลยค่ะ บางคนก็บอกว่าตัวกินบูเฟนดีกว่า บางคนก็บอกกินพาราก็ช่วยได้ เอายังไงไม่ถูกเลยผมบอกตรงนี้เลยว่าผิดทั้งคู่ครับ เอ้าทำไมล่ะหมอซัน วันนี้คุณกลับมาก่อน ปวดกระดูกทับเส้น ปวดหลังร้าวลงขาปวดสะโพกร้าวลงขา ยาต้องกินทั้งหมด4ตัว มีอะไรบ้าง อันหนึ่งพารา2คลายกล้ามเนื้อ3ยาแก้ปวดกลุ่มที่หน่อย ยาแก้ปวดกลุ่มที่ไม่คือบูเฟนนั่นแหละ แต่3ตัวนี้ไม่ใช่พระเอกแต่ต้องกิน ตัวพระเอกคือยาแก้ปวดประสาท ถ้าคุณเข้าใจคุณกินยาตามนี้คุณก็จะดีขึ้น อ้าวมาดูเคสนี้ ปวดหลังร้าวลงขาคุณหมอสนทีมงานมากอดีตแต่ฝ่ายแต่ที่เคยปวดร้าวลงขาแต่ก่อนเดินไม่ไหวเดินเจ็บมากเห็นไหมตอนนี้อาการดีขึ้นมากเดินได้เดินไม่เจ็บเลย เคสนี้ก็กินยามาแล้วไม่ใช่ยังไม่กินยา กินยามาเยอะด้วยแต่ปรากฏว่าไง กินยาผิด คุณไม่กินยาแก้ปวดเส้นประสาท ยาแก้ปวดเส้นประสาทคือพระเอก ผมเน้นนะว่ายาแก้ปวดเส้นไม่ใช่ยาบำรุงเส้นประสาทไม่ใช่วิตามิน วิตามินไม่ใช่พระเอกโอเคไหมคุณเป็นกระดูกทับเส้น เคลียร์กันก่อน รักษาต้องรักษาถูกโรครักษาต้องรักษาถูกจุดแล้วถึงจะหาย ใครชอบพิมพ์ว่าดีมาก ใครสนใจมาช่วยพิมพ์สนใจแต่ผมวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดี